ก็ไม่แขวนแล้วกันเนาะแต่มีคอมเมนต์ที่มาถามผมว่า รัฐบาลต้องปรับปรุงเรื่องการข่าวต่างประเทศบ้าง เพราะมีสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาเอา เอ่อข่าวของกัมพูชา ไปเล่นจนจะเป็นสงครามโซเชียลอยู่แล้วผมผมพูดตรงๆนะผมเนี่ย ดูข่าวต่างประเทศนะ อืมเอ๊ะกระแดะอะไรกระแดะอะไรจีจี้กระแดะแล้วเนี่ยดูจริง แล้วจริงๆข่าวต่างประเทศอ่ะโคตรจะน้อยมากเลยผมคือผมไม่ได้ดูสำนักข่าวใน TikTok นะครับ ผมดู ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น บี ซี นะครับหรือกระทั่ง ซี เอ็น ซี เอ็น เอ เพราะมันมีช่องของ สาม บี บี ที่บ้านที่ผมติดมันมีช่องข่าวต่างประเทศ จริงๆข่าวต่างประเทศเขาให้ความสนใจกับเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นไปตามหลักการ คุณลองผมผม search มาให้ดูเลยเนี่ยอ่ะ search มาให้ดูเลยก็คือเขาก็ไปแค่เขาก็ไปแค่พูดเรื่องของการที่มีการหยุดยิง นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะเนี่ยผมแปะให้ดูนะตามนี้อ่ะไล่ไปไล่ไป แล้วถ้าบอกว่าโอ้ยรัฐบาลไทยนี่อ่อนข่าวเพราะคุณไม่ดูข่าวไง วันนี้นะครับท่านทูตเอกอัครราชทูตไทย ประจำสหรัฐอเมริกาที่เป็นทูตตัวแทนถาวรของ ยู เอ็น ของสหประชาชาติเนี่ยก็เข้าร่วมประชุมตัวแทนถาวรไงบอกแล้วไงบอกแล้วไงเขาไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอ่ะเขาไปไปติดต่อไปเปิดงานแต่สุดท้ายเรามีคนที่วางไว้อยู่แล้วสำหรับการตอบโต้เรื่องนี้และท่านก็ทำหน้าที่ได้อย่างสุดยอดในการลุกขึ้นตอบโต้ จริงๆเขาคุยกันเรื่องปาเลสไตน์อิสราเอลมั้ง แล้วก็มีตัวแทนประเทศกัมพูชาเขาก็ ไปพูดพาดพิงมาเขาก็เลยท่านทูตไทยก็เลยพูดขึ้นว่า กัมพูชาละเมิด ข้อตกลงหยุดยิง เนี่ยฮะคือผมไม่รู้ว่าคุณดูข่าวต่างประเทศช่องไหนกันนะ เออมีอะไรมามาเจอผมได้คือ ทั่วโลกเขาไม่ได้สนใจข่าวนี้มากครับข่าวมันไม่ได้อัปเดตเป็นเรียลไทม์ขนาดนั้น นะครับอย่าไปคืออย่าไปมโนเยอะอย่าไปมโนดูข่าวที่มัน official นะครับแล้วก็ ไม่ใช่สงครามไซเบอร์หรอกครับมันมีแต่กัมพูชาแหละก็มีแต่คนส่งคลิป ผู้หญิงกัมพูชาแซะประเทศไทยมึง มึงเชื่อนิทานพระโคพระแก้วมึงก็เชื่อไปเถอะนะครับประเทศปัญญาอ่อน